บ้านหลังที่สองครับ ของควายเฮา กำลังเคลียร์กอไผ่ทำความสะอาดนะครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ ได้เวลาเอาควายเข้าคอกนะครับ ย้ายมาไว้ดงนะครับ ดงหนองหว้าของบ้านตับเต่า ที่ที่เพิ่นบ่สามารถปลูกข้าวได้นะครับ น้ำมันหลาย ก็เป็นที่นานะครับ แต่กี้ก็ปลูกข้าวอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ปลูกแล้วนะครับ ของที่ของพวกพ่อลุงเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีนะครับ ก็เลยปล่อยให้หญ้าเกิด หน้าฝนก็น้ำเต็มครับ ตอนนี้เดือนกุมภานะครับ ก็ยังน้ำหลายอยู่ เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการปล่อยควายเฮานะครับ นี่นะครับ อันตรายอย่างหนึ่งนะครับ มีสายไฟ บางหม่องก็พันดี บางหม่องก็พันบ่ดีนะครับ ย้ายมาได้ 3 มื้อครับ ตั้งใจจะให้อยู่นี่เดือนหนึ่งนะครับ 1 เดือน หญ้าเขียวนะครับ น้ำบ่ลึกนะครับ ประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับ ก็คิดว่าเมษานี่ อีกประมาณเดือนหนึ่งแฮ่งจะแห้งนะครับ ก็พอดี ก็ให้ควายอยู่เดือนหนึ่งครับ ทั้งพุ้นเฮาก็ ทั้งท่งเฮาก็ปล่อยน้ำใส่ไฮ่นาไว้นะครับ ให้หญ้ามันขึ้น อิ่มหนำสำราญครับ ควายเฮา ยังกะเว็นนอนน้ำหมดมื้อ ก็พอดีให้หญ้าในสวนเกิดนะครับ อันนี้เป็นสระนะครับ สระเก่า หญ้าขนขึ้นเต็มนะครับ ก็เอาหญ้าอยู่นี่นะครับ ไปปลูกอยู่ทางท่ง นี่ สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ยามมื้อแลง จ่ายวิถีไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆ นะครับ อยากเข้าคอกแล้วนะครับ ฮู้ว่าได้เวลาก็อยากเข้าคอก แม่ปุ๋ยนะครับ แม่บัวเงิน แล้วก็เจ้าเพชรน้อย ควายผู้ ฝากติดตามพัฒนาการของฟาร์มเฮานะครับ ว่าจะพัฒนาได้ดีระดับไหนนะครับ ฝากติดตามทางช่องทางยูทูบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดซับสไครบ์นะครับ ใจวิถีไร่นาสวนผสมทางช่องทางยูทูบ แล้วก็แฟนเพจใจไร่นาสวนผสมแบบบ้านๆ นะครับ อะไรลูก อันนี้เพชรหน่อย ใบบัว ลูกของสายแม่ ถก ถก บัวเงินถก โอ้ ได้แผลปะ ย้ายคอกใหม่นะครับ บ่ค่อยดีปานใด เพราะว่าเป็นคอกงัวเก่า อันตราย สิไปเคลียร์อยู่ว่าเพิ่นได้แผลย้อนอิหยังนะครับ ครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องทางยูทูบใจวิถีไร่นาสวนผสมนะครับ แล้วก็ทางช่องทางแฟนเพจนะครับ ใจวิถีไร่นาสวนผสมนะ ชื่อเดียวกัน แม่บุญหลงอยู่พี้นะครับ กินหญ้า โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม